ไปดิ ไปเปิดดิ ไปเลย let's go ไปเลย บางครั้งมือกูชอบไปเป็นอะไรไม่รู้อะมันชอบเอาไปบังลำโพงอะมันจะไม่ได้ยินเสียงพูดเลย มาเร็วๆดิรอช้าอะไร เอ็งได้ยินเสียงหนูไหม ได้ยินไหม ไป let's go ไอ้เบคอน ผิดทางไอ้หนู
มาเก็บ
เอา
เก็บเก๊ะต่างหาก
<laughs> มึงมาแย่งเก๊กูทำไม
ไอ้เต้กูมาก่อนกูมาเปิดก่อนอันนี้ด้วย
มึงแย่งกูไอ้สัสกูไปเก้ไหนแม่งก็ตามกู กูเซ็นเซอร์ไม่ได้แล้ว มองไม่เห็นทางนี้ มันดำมิเลี่ยมเลย ถ้าเป็นในคอมอะคงจะมองเห็นแล้วล่ะ มองเห็นง่ายกว่าเดิมอีก เฮ้ย
พ่อ
โอ้ เองเราได้เจอกับฮาวว่ะ เตรียมตัวเลย เดินหน้าอย่างเดียว มึงทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหลพ่อ ฮะ
เพื่อนผมมันคุยกับพ่อมันอยู่นะ
ไม่รู้ไม่รู้
พ่อมันโทรมา รอมาสักแป๊บหนึ่ง
ฮะ อ่าฮะ
มึงหลุด เอ้ยยังไม่ โอเคมาแล้ว เปิดเลย เดินหน้า อย่า อย่า
โอ้ยลืม เรื่องอะไร
ตายเหรอ
อืม
ฮะ
มันจะเป็น เรื่องเลย
กูยังไม่รอดเลย ตั้งมึงรอกูได้ไหมเนี่ย เย่เย่ let's go เอาบอกแล้ว ไง <laughs> easy ว่ะ ถึงจะลุ้นแทบตายแต่ก็ easy ไหนดูเลือดมึงหน่อยดิ <laughs> เลือดโคตรน้อยเลย โอ้ไม่มีไฟแจ็คอีก โอ้ย เอามึงไม่เอามาตอนไหนเนี่ย
ก่อนเข้าไปเอาเพื่อนไอ้เจ๊ เจ๊ใกล้ประตูเลย
เออ
แม่งเลย ไอ้เช็คไอ้ที่จะหมด ไม่ใช่ช้าไปดิ
อยู่อันนี้ เก็บด้วยดิ เออ เก็บมา ดำเอี่ยมเลย เปิดประตู Let's go ไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง หาเองทั้งนั้น ไฟแจ็คกูก็มีอยู่แล้ว มึงจะเอามาให้กูทำไมเนี่ย ไปตังเอ็งว่าไหมประตูเนี้ยเจอรัสหรือไม่ก็เอมบูส
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เชื่อดิ เจอรัสหรือไม่ก็เอมบรูสแน่นอน
อย่าพึ่งดิเลือดกูยิ่งไม่เต็มอยู่เฮีย
มาหนึ่งเปิดเลย เอ้าไม่เจอ ไม่เจอเลยเหรอวะ
ยังไม่เจอสักตัวเดียว
เสียงใครเดินวะเมื่อกี้ เสียงแบบเหมือนเป็นคนเดินอะ กูเอาตู้นี้มึงเอาตู้นู้น
มาเลย
ข้างบน Oh my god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  เกลียดอะไรแบบนี้ เฮ้ย เสียงอะไร สัญญาณปลอมอีกแล้ว ปกติมึงชอบเปิดเกมไหมเหรอทางนี้ไม่เห็นเปิดเลย ทางไหน อ๋อ บัวลองมึงอยู่ข้างบนนะ เออ ขึ้นมาเร็วๆ เออ เปิดดิ เออ ทำไมไอ้อะไรไอ้นั่นมันต้องเคาะด้วยวะ เคาะเรียกเรา
แจ็ค ใช่ไหม
อยากเจอแจ็คหน้าประตูอ่ะ อยากเจอห้องแดงอ่ะ
อืม ไม่ก็เปิด
กลัวตู้นี้เหมือนเดิม ทำไมเกมมันช้าอย่างวะ ประตูก็ไม่เปิดให้ด้วยนะ ไปไป เอ็งว่าไหมเรา speedrun ไอ้ไม่ใช่ดิไม่ได้มา speedrun มันเล่นยากว่าไหม ครั้งนี้มึงต้องผ่านนะ ไอ้ด่านวิ่งมึงต้องผ่านนะ ตาที่แล้วมึงก็ผ่านนะ ครั้งนี้มึงต้องผ่านนะ
ไม่น่าจะผ่านได้ น่าจะตายหมดเช่นเดิมแต่ผ่านครั้งเดียวแล้วไม่ผ่านอีกแล้ว
ไม่เว้ย ถ้าประตูเปิดไว้อย่างเงี้ยมีโอกาส
ตามมา
เสียเวลาเพราะหาของนี่แหละ ทางไหนวะ มาถูกแล้วนี่หว่า ติด อะไรเนี่ยมืดมืดหมดเลย ติดอะไรเนี่ย อยู่ทางไหนวะ มองไม่เห็นอะปรับแสงเกือบสุดแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย อยู่ฝั่งโน้นอะซ่อนอยู่ นี่ไอ้ตังถ้ามึงหาไม่เจอมึงต้องมาทางนี้เว้ยเนี่ยมันจะมีทางมาตรงนี้อีก เอ้า มึงมาทางนี้ทำไมมึงไม่เจอไอ้ตัง มึงเปิดรอกูบ้างก็ได้
ไม่ได้เปิดกูยืนอยู่หน้ากูเจอเลย
ก็ยังอยู่ใกล้ดิ อันนี้กูขอนะ กูบอกว่ากูขอไง
กูไม่ได้
เปิดอะไรก็ไม่รอกูเลยกูกำลังอยู่ข้างนอกเลยกูค้างเลยตอนนั้นอะ เฮ้ยค้าง เฮ้ยครั้งนี้ตอนที่อัดตอนนั้นมันหลุดแฮะ ตอนนั้นเผลอปรับหน้าจอสั่นแล้วมันจะหยุดคลิปอันนี้ปิดไปโคตรดีเลย ไว้เอ้ามึงจะหยิบไปไหนไอ้ตังถูกเร็ว
ก็กูจะหยิบถูกแล้วเนี่ยอ้าว
ก็กูหยิบก่อนมึงอะ ใช่ดิ เลยจะเจอแล้ว
โห
เฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย กูโดน damage ได้ไง
กูไม่โดน
หวัดดี ทางไหนวะ
ไม่ใช่ นี่ไง
โอ้โห ไม่มีไฟแจ็คนี่หากันทั้งแบบ คลิปจนถึง10 นาทีมั้งนะ
ยังจะมีอีกอ่ะ
ของมึงอะ
เต้
หืม
ถ้าคิดอีกทีเดียวกูตาย
ไปห้องนี้แหละเจอ เดี๋ยวกูบอกทางให้มึงไม่ต้องกลัว
กูไม่รู้จะอะไรเลย
เดี๋ยวกูบอกให้ทางไหน ไปเลย
ห้อง40แล้วนะ
ฮะ เฮ้ย
ไปเดินที่ห้อง40เลย
ไม่เจอได้ไง
กูเดินมา เปิดให้แต่กูก็เจอเจอ
ไม่เว้ย
อันนี้เปิด
เดี๋ยวกูบอกให้ทางซ้ายหรือทางขวาแค่ต้องรอดก็พอ เปิดประตูดิ กูตายว่ะ ไอ้ตังกูตายว่ะ
ใช่
ประตูไม่เปิดให้ กลาง แล้วกูก็ตาย
เฮ้ยเสียงฝีเท้ายังไม่ใกล้เลย
อะไรอะมันเขียนว่าอะไรอะ อ๋อตายครบกี่รอบเนี่ย เริ่มใหม่
ไม่เอา
เอา
ไม่ของ
เออออกไปเลยกาก
ใช่ไหม
โอเค งั้นก็ กูปิดคลิปเลยแล้วกัน